สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่กับเกม GIRLS FRONTLINE 2 EXILIUM นะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปรีวิวตัวละครล่าสุดนะครับ Centaureissi นะ ตัวละครนี้นะครับจะเป็นสาย support ซึ่งเป็นตัวละครหนึ่งใน ทีมไฟนะครับ ตัวละครหลักตัวหนึ่งในทีมไฟเลย แต่ว่าจะมาแทนตัว Ksenia นะครับ ตัวที่ผมรีวิวไปล่าสุดตัวที่แล้วนะ มาดูกันว่าตัวละครนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มกันที่โจมตีธรรมดานะครับ จะทำ damage ต่อโล่ได้ 3 หน่วยนะครับ ระยะโจมตีจะอยู่ที่ 7 ช่องนะครับโจมตีใส่เป้าหมาย 1 เป้าหมายในระยะ 7 ช่องทำ damage 80%เป็นกายภาพนะ ต่อมานะครับ มาดูกันที่ skill ติดตัวก่อนนะ skill ติดตัวเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับ จะได้รับ buff ทันทีก็คือ Heat Recovery Heat Recovery ก็คือ ก่อนที่จะถูกโจมตีเนี่ยจะ เด้งเลือดก่อนเลยนะครับ 30% ของพลังโจมตี เด้งในส่วนของโล่ด้วยนะครับ ขึ้น 2 หน่วย แล้วก็ สุ่มลบ buff ของศัตรูที่ทำการโจมตีใส่เราเนี่ย 1 อย่างนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้ 1 ครั้งต่อ turn นะครับ ถ้าเกิดตัวผู้ร่ายอยู่ในสถานะ Heat Recovery นะครับ จะเพิ่ม damage ที่ทำได้ขึ้น 20%ด้วยนะครับ ก็คือตัวนางจะยิงโจมตีแรงขึ้นนั่นแหละนะ เมื่อทำการ heal นะครับ จะได้รับ heal เพิ่มเติม 10%ของ Max HP ของผู้ร่ายด้วยนะ หากทำการโจมตีนะครับ จะ debuff Overburn 2 turn นะครับ ใส่ศัตรูนะ Overburn จะมีผลทำให้เมื่อจบ turn นะครับศัตรูและก็ตัว ฝ่ายศัตรูรอบๆตัวที่โดนสถานะนี้อยู่เนี่ยในระยะ 1 ช่อง โดน damage แบบ fix นะครับ 10%นะ ก็คือโดนอารมณ์คล้ายๆ DOT หรือ Damage Over Time แต่ว่าอันนี้มันเป็นเกม Turn Based นะครับ มันก็เลยเป็นต่อ turn แทนนะ เมื่อศัตรูในระยะนะครับ ถูกโจมตีเดี่ยว ด้วยพันธมิตรของเรานะครับ ก็คือตัวละครอื่นในทีมเราเนี่ย โจมตีเดี่ยวๆ เข้าไปใส่ตัวนั้นในระยะจะทำการช่วยยิงสนับสนุนนะครับ 1 ครั้ง ทำ damage 80%แล้วก็ damage ต่อโล่ 3 หน่วยนะครับ อีกทั้งจะ buff Heat Recovery นะครับ ให้กับฝ่ายเรานะ ด้วยนะ แล้วก็ตัวนางเองเนี่ยจะได้รับแต้ม skill 1 แต้มนะครับ ต่อการช่วยยิงสนับสนุน 1 ครั้ง สามารถเปิดใช้งานได้ 2 ครั้งต่อ turn นะครับ ทีนี้มาดู ขอแวะดูตรงส่วนนี้ก่อนก็คือ ถ้าขึ้น V1 นะครับ ที่บอกว่า buff Heat Recovery ให้เพื่อนเนี่ย จะเพิ่ม buff อีก 2 อย่างก็คือ Blessing Assault 2 แล้วก็ Damage Up 2 นะครับ ให้1 turn นะ โดยที่ Blessing Assault จะมีผลทำให้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 15% แล้วก็ Damage Up เนี่ยจะเพิ่ม damage ที่ทำได้ขึ้น 20% ซึ่งค่อนข้างจะมีผลเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดใครมีงบพอนะครับ ผมแนะนำให้เปิดให้ได้ V1 ก็คือคุณต้องหา 2 ตัวละครนะครับ หามาตัวซ้ำมา 1 ตัวเพื่อที่จะอัพขึ้น V1 ก็จะได้ผลของ buff นี้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมเป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับ ถ้าใครตามช่องมาจะรู้ว่าผมเล่นเกมหลายเกมมาก เงินผมมีจำกัด เพราะงั้นกับเกมนี้ผมไม่สามารถลงทุนอะไรได้มากนะฮะ ไม่สามารถลงทุนอะไรได้เลยดีกว่า ไม่ใช่ลงทุนอะไรได้มาก ไม่ได้ซื้อแพ็ครายเดือนด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆนะ อันนี้ผมก็เลยต้องข้ามไป ผมเปิดมาแค่ตัวเดียวนะ ต่อมานะครับ มาดูที่ skill 1นะ skill 1นะครับ จะเป็น skill โจมตีละทำ damage ต่อโล่ 6 หน่วยนะครับ เลือกศัตรู 1 เป้าหมายในระยะ 7 ช่องทำ damage ไฟเท่ากับ 130% ของพลังโจมตี หลังจากโจมตีเนี่ยจะ heal ให้เพื่อนนะครับ จะเด้งเลือดให้เพื่อน 100% ของพลังโจมตีให้กับ พันธมิตรที่อยู่ใกล้ที่สุดโดยที่ไม่นับตัวเองนะครับ แล้วก็ buff Heat Recovery ให้ด้วยนะ ถ้าศัตรู ตัวนั้นนะครับ อยู่ในสถานะ Overburn จะ heal ให้กับเพื่อนพันธมิตรอีก 1 เป้าหมายเพิ่มขึ้นมานะครับ skill นี้จะคิดเป็น cooldown 1 turn นะ ต่อมาอันไหนที่มันไม่ได้สำคัญมากผมจะข้ามไปนะครับ ต่อมาในส่วนของ skill 2นะครับ อันนี้จะ cooldown 2 turn นะ ทำ damage ต่อโล่ 3 หน่วยนะครับ เลือกพันธมิตร 1 เป้าหมาย พันธมิตรนะ ไม่ใช่ศัตรูนะครับ เลือกพันธมิตร 1 เป้าหมาย ในระยะ 7 ช่อง เด้งเลือดให้คิดเป็น 150% ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็พันธมิตร ที่อยู่รอบๆตัวที่เลือกด้วยเนี่ยในระยะ 3 ช่องก็จะได้ heal เช่นกัน ก็คือเป็น heal หมู่นั่นแหละ เป็น heal หมู่เรื่อง 1 ช่อง แล้วระยะกระจายจะเป็น 3 ช่องนะครับ โดยที่การ heal เนี่ยจะแชร์เท่าๆกันทุกเป้าหมายนะครับ อีกทั้งทำ damage AOE กายภาพคิดเป็น 50% ของพลังโจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะด้วยนะครับ ก็คือถ้าในระยะ 3 ช่องนั้นนะ มีศัตรูอยู่ด้วย ก็จะโดน damage ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าศัตรู ติดสถานะ overburn อยู่ จะลบล้าง buff ศัตรูนั้นออก 2 buff นะครับก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นแบบสุ่มนั่นแหละนะ ต่อมานะครับท่าไม้ตายท่าไม้ตายจะเป็น skill heal นะครับ heal หมู่แบบ heal ทั้งหมดเลย โดยที่จะ heal คิดเป็น 100% ของพลังโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ลบล้าง debuff ออก 2 debuff ตัวที่จะลบล้างรีมูฟตัว debuff ชื่อ Fear แล้วก็ stun ได้นะครับ 2 งานนี้นะ แล้วก็เด้งค่าโล่นะครับ เด้งโล่ให้สูงสุด 7 หน่วยให้กับพันธมิตรที่มีค่าโล่ต่ำที่สุดนะ ก็คือจะได้แค่เป้าหมายเดียวนะครับ ที่มีค่าโล่ต่ำที่สุดจะเด้งไปได้เลยสูงสุด 7 หน่วย อีกทั้งเมื่อทำการ heal เนี่ยจะ buff Heat Recovery ให้ด้วยนะครับ ต่อมาผมก็จะมาแวะตรงนี้คือที่มันน่าสนใจนะครับ ถ้าตัวละครนี้อยู่ในระดับ V4 นะครับ การลบล้าง debuff จะนับรวม taunt แล้วก็ Infatuate ด้วยนะ แต่ผมยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ แต่ก็ให้ทราบไว้ก่อนเพราะคิดว่าคงไม่ได้แบบ จะใช้งานเร็วๆนี้หรอกนะ ต่อมานะครับ ถ้าเป็น V6 ก็คือ หากี่ตัว 7 ตัว ถ้าเป็นระดับ V6 นะครับ จะฟื้นฟูโล่ให้ได้ 2 เป้าหมาย แล้วก็เพิ่มจาก 7 เป็น 8 นะครับ ก็ค่อนข้างจะเรื่องใหญ่อยู่นะ ถ้าทำได้นะครับ ก็คงจะเป็น ในระยะยาวมากๆ กว่าจะไปถึงจุดนั้นนะ การใช้ skill นี้จะใช้แต้ม skill ถึง 6 นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะสูงอยู่นะ ก็ต้องทำการยิงสนับสนุนไป ยัง หลายรอบอยู่อ่ะ ก็คือขึ้นอยู่กับตัว key ที่เราเลือกมาใช้ด้วยนะ ก็ โดยสรุปนะครับ ตัวละครนี้จริงๆก็จะมาแทนที่ Ksenia นะครับ เพราะว่าอยู่ใน role เดียวกันเลย อยู่ในตำแหน่งการทำงานเดียวกันก็คือ เป็นตัวที่ debuff buff เพื่อน ทำ damage ได้ด้วยในระดับหนึ่งนะครับ ก็จะมาแทนที่ Ksenia ถ้า คุณมีงบเหลือเนี่ย สามารถที่จะ ทำอย่างน้อยอ่ะกดมาให้ได้สักตัวหนึ่งก่อนนะ ถ้ามีงบนะ แต่ถ้าไม่มีคุณจะข้ามตัวละครนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้เสียหายอะไร คุณสามารถข้ามตัวละครนี้ได้ Ksenia ไม่ได้น่าเกลียด Ksenia ยังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ ข้ามได้ แต่ถ้ามีงบก็แนะนำว่าเปิดมาอย่างน้อย1ตัว หรือถ้ามีเหลือจริงๆ เปิดมาให้ได้ V1 ก็จะเป็น ตัวเลือกที่ดีในการ buff ทีมให้ได้ damage เยอะขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่การทดลองเล่นตัวละครนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดเป็น auto ให้ดูว่า skill เป็นยังไงบ้างนะครับ ไปเจอกันตรงนั้นครับ มาที่ Trial นะครับ ขออนุญาตเป็น auto ไปเลยนะครับ แล้วก็เอาความเร็วสักคูณ2แล้วกัน เดี๋ยวจะเห็นว่าไอ้ตะเกียเป็น skill 2นะ ที่ปาระเบิดไป แล้วก็เมื่อเพื่อนโจมตีนะครับ จะช่วยยิงสนับสนุนนะ
喜んで。
ได้2ครั้งต่อ turn ที่จำได้ ถ้าจำกันได้นะครับ2ครั้งต่อ turn ตะกี้ช่วยยิงสนับสนุนไป2ครั้งแล้ว เดี๋ยวเร่งความเร็วหน่อย อันนี้ถ้าไม่ตายนะครับ ก็ฮิวให้กับเพื่อนทั้งปาร์ตี้เลยนะ ปรับให้แล้วก็ตัวที่มีค่า โล่ต่ำที่สุดตะกี้จะเห็นว่าเด้งโล่มาให้บวก7นะครับ เร่งความเร็วไปอีก ทางนั้นปิดใช่ไหมปิดจ็อบ
汚物は消毒。
เมื่อกี้ก็จะเป็น skill หนึ่ง
喜んで。
ที่ปาใส่ศัตรูไปนะครับ
作戦を遂行。
ก็ที่เหลือก็จะเป็นการยิงสนับสนุนทางนั้นเลยนะครับ ก่อนที่เพื่อนจะโจมตี
勝利した事実よりも、皆さんが無事帰還できたことが
ก็เป็นอันจบ ทดลองให้ดูนะครับ
何よりの喜び。
ก็ตัวละครนี้มันเป็นตัวหน้าตู้มันก็เลยมี trial ให้ดูนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ